الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد
يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله.
محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من
โอเคครับ
يمشي على قدمي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นมีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เรานั้นได้มีโอกาสยังได้มาทบทวน เกี่ยวกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้มาทบทวนความหมาย ในอัลกุรอานเพื่อที่ว่าเราจะได้นำสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานนั้นไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสทองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับพวกเรา บุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นคือบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลายังให้โอกาส เมื่อใดก็ตามที่เราถูกเรียกกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหมายความว่า เราเสียชีวิตไปแล้ว นั่นแหละบันทึกของเราจะถูกปิดลง ไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว ไม่มีโอกาสในการทำความดีเพิ่มอีกแล้วฉะนั้น ในขณะที่เรายังมีโอกาส พยายามฉกฉวยโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เวลาอันมีค่าเราเอาเวลาของเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยไปใช้ในเรื่องของธุรกิจไปใช้ในเรื่องของโลกดุนยาไม่เป็นไร แต่ เราจะต้องคิดคำนวณวางแผนด้วย ว่า เราใช้เวลาไปเพื่ออาคิเราะห์เนี่ย เท่าไหร่กัน ในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย ที่ว่าเราอยากที่จะได้เข้าสวรรค์อยากได้สวรรค์อยากได้สวรรค์เนี่ย เราทำเพื่อโลกหน้าเนี่ย คิดเป็นชั่วโมงเนี่ย กี่ชั่วโมง แล้วเราบอกว่าเราอยากที่จะได้สวรรค์ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เป็น สิ่งที่มันจะ เราจะต้องตอบตัวของเราให้ได้ว่าเรา ใช้ชีวิตในโลกดุนยาไปเนี่ยเราหมดไปกับเรื่องอะไร เราหมดไปกับเรื่องดุนยาหรือเราหมดไปกับการสะสมเสบียงเพื่อโลกหน้าทั้งทั้งที่ทุกคนรู้อยู่ว่า เราทุกคนจะต้องตายโลกนี้มีวันที่จะต้องดับสลายไป แต่ทุกคนก็บางคนก็ทำใช้ชีวิตในโลกดุนยาเหมือนกับว่าเขาจะไม่ตายสะสมทรัพย์สินสะสม นู่นนั่นนี่เนี่ย ส่วนเรื่องอาคิเราะห์เนี่ยไม่ได้ทำอะไรติดตัวไปเลย ฉะนั้นนี่คือโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับพวกเราเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาให้โอกาสแล้วอย่าลืมในการที่เราจะไขว่คว้าโอกาสนั้นเพราะว่าโอกาสนั้น มันจะไม่ได้มีเสมอไป วันนี้เราได้มาทบทวนอัลกุรอานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ ชั่วโมงที่เราใช้วินาทีที่เราใช้ไปต่อจากนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงในการที่จะอุทิศตัวเพื่อศาสนา เพื่อโลกอาคิเราะห์เพื่อสะสมเสบียงในการที่เราจะเดินทางต่อไปในโลกหน้า โดยหะดีษ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างชัดเจนมันซะละกะตอรีกอลยันตะมิซุฟีฮิอิลมันใครที่ก็ตามที่ออกไปบนหนทางของการแสวงหาความรู้นั้น ไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเดินทางไปเรียนที่ไหนก็ตาม อุลามะบอกว่าเข้าอยู่ในหะดีษบทนี้ซะฮะลัลลอฮุลาฮูตอรีกอลอิลันญะนะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้หนทางไปสู่สวงสวรรค์เนี่ย ของเขานั้นง่ายดาย นี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเรา เรียนแล้วได้ผลบุญแล้วเนี่ยแถมทางไปสู่สวงสวรรค์ของเรามันจะเป็นทางที่ง่ายดายเองฉะนั้น วันนี้เราก็กลับมา สู่การศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานกันต่อ ในสุเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีน เราได้เรียนไปแล้วเราได้ทำการอธิบายไปแล้วเนี่ย จนกระทั่งถึงในอายะที่ยี่สิบเก้าในสุเราะห์อัลมุตัฟฟิฟีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนัลลซีนะอัจรมูแท้จริงบรรดาผู้กระทำผิดนั้น กานูมินัลลซีนะอามานูยัฎฮะกูน เคยหัวเราะเยาะ มินัลลซีนะอามานู บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อันนี้ก็คือลักษณะของคนที่ทำผิดคนที่เป็นคนที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ย ชอบ ที่จะหัวเราะเยาะที่จะเยาะเย้ยบรรดา ผู้ที่มีอีมานผู้ที่มีศรัทธามั่นนั่นเอง หมายความว่ายังไงตรงนี้ บรรดานักอธิบายอัลกุรอานได้บอกว่าบรรดาผู้ที่กระทำผิดเนี่ยซึ่งมีนิสัยประจำตัวของพวกเขานั่นก็คือ ในโลกดุนยาเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะหัวเราะเยาะเย้ยบรรดาผู้ที่มีอีหม่านผู้ที่มีศรัทธานั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอะไรต่อไป วะอิซามัรรูบิฮิมยะตะกอมาซูน และเมื่อบรรดาผู้ศรัทธาเดินผ่านพวกเขา เดินผ่านคนปฏิเสธเดินผ่านผู้ที่กระทำผิดเนี่ย ยะตะกอมาซูนพวกเขาก็จะหลิ่วตาเย้ยหยันกัน บรรดาพวก ผู้ที่เป็นผู้ปฏิเสธเนี่ยเมื่อบรรดามุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเดินผ่านพวกเขาเนี่ยเดินผ่านหน้าบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยพวกเขาก็จะหลิ่วตาซึ่งกันและกันเป็นการเย้ยหยันบรรดามุมินผู้ศรัทธานั่นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธบรรดาผู้ที่กระทำผิดนั่นเอง ยังไม่หมดแค่นั้น วะอิซันกอลบูอิลาอะฮลิฮิมุกอลบูฟะกิฮีน วะอิซันกอลบูและเมื่อพวกเขากลับไป อิลาอะฮลิฮิม ไปยังพวกพ้องไปยังครอบครัวของพวกเขา มุกอลบู ฟะกิฮีน พวกเขาก็กลับไปอย่างตลก พวกเขาก็กลับไปอย่างตลกขนอง วะอิซันกอลบูอิลาอะฮลิฮิมุกอลบูฟะกิฮีน หมายความว่ายังไง เมื่อพวกมุชริกีนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยกลับไปบ้านของพวกเขา พวกเขาก็จะร้องรำทำเพลงเป็นการเย้ยหยันเป็นการเยาะเย้ยบรรดามุมินด้วยความคึกคะนองของพวกเขานั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาผู้ที่ปฏิเสธ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่กระทำความผิดนั่นเอง ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นพระเจ้าไม่เชื่อในวัน โลกหน้า ไม่ศรัทธา ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกไม่ศรัทธาในสิ่งที่ท่านนบีนำมาเนี่ย หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะอิซาเราะเอาฮุมกอลูอินนะฮาอุลาอิละฎอลลูน และเมื่อพวกเขาเห็นบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาก็จะกล่าวว่าแท้จริงชนเหล่านี้แหละเป็นผู้ที่หลงทางแน่นอน อ่า เมื่อพวกเขาก็คือผู้ปฏิเสธเนี่ยเห็นผู้ศรัทธาเนี่ย ยังบอกอีกนะ บอกว่าคนพวกนี้แหละพวกผู้ศรัทธาพวกเนี้ย หลงทางแน่นอนชัวร์ ทำอะไรละหมาด ทำอะไรเชื่อในโลกหน้าเชื่อในวันอาคิเราะห์เชื่อในนรกในสวรรค์หลง บอกผู้ศรัทธาด้วยว่าผู้ศรัทธาเนี่ยหลง จริงๆแล้วเนี่ยคนที่หลงก็คือ บรรดาผู้ปฏิเสธนั่นเอง หลง ทั้งหลงตัวเองตะกับบร คิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งยะโสคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่ สุดท้ายแล้วก็จะต้องตาย หลงในที่นี้เนี่ยลุ่มหลงกับโลกดุนยา ทำเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะไม่ตาย สะสมทรัพย์สมบัติ สะสม วัตถุต่างๆไม่ศรัทธาไม่อีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลานี่แหละคือบรรดาพวกผู้ที่ปฏิเสธ แล้วก็มาว่าบรรดามุมินผู้ศรัทธาว่าหลง หลงทางหลง อย่างแน่นอน นี่ก็คือลักษณะของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธานั่นเอง หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมาอุรซิลูอะลัยฮิมฮาฟิซีน และพวกเขาพวกเขาในที่นี้เนี่ยก็คือ ผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยมิได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษา ผู้ศรัทธาเหล่านั้น อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ส่งผู้ปฏิเสธเนี่ยมาปกปักมาปกป้องบรรดาผู้ศรัทธาแต่อย่างใดเลย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟัลเยามัลลซีนะอามานูมินัลกุฟฟาริยัฎฮะกูน ในโลกนี้ในโลกดุนยาเนี่ย บรรดาผู้ปฏิเสธเย้ยหยันเยาะเย้ยถากถาง หัวเราะเยาะ บอกว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นหลงผิดบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นงมงาย ฟัลเยามัลลซีนะอามานูมินัลกุฟฟาริยัฎฮะกูนฟัลเยาม ดังนั้น วันนี้ วันนี้ในที่นี้เนี่ย ก็คือเยามุลกิยามะห์ วันนี้ก็คือวันกิยามะห์แหละ อัลลซีนะอามานูมินัลกุฟฟาริยัฎฮะกูน บรรดาผู้ศรัทธาก็จะหัวเราะเยาะบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาบ้าง ในโลกดุนยาพวกคุณหัวเราะพวกเราใช่ไหม ใน วันอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์เนี่ยบรรดาผู้ศรัทธานั้นก็จะหัวเราะเยาะบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาบ้างนั่นเอง ในวันนั้นเนี่ยบรรดามุมินก็จะหัวเราะเยาะแต่ต่อบรรดากุฟฟาร์บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหมือนกับที่พวกเขานั้นได้ทำมาก่อนแล้วในโลกดุนยานั่นก็คือหัวเราะเยาะบรรดามุมินผู้ศรัทธาสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ปฏิเสธนั้น พึงที่จะได้รับ เยาะเย้ยถากถางไม่เชื่อไม่อีหม่านไม่ศรัทธา ในวันกิยามะห์จะรู้กัน ว่าใครคือของแท้ ว่าอะไรกันแน่ใครที่เป็นผู้ที่หลงทาง ที่แท้จริง วันนี้ ไม่เป็นไรอัลลอฮฺตะอาลาอาจจะประวิงเวลาในการลงโทษอัลลอฮฺอาจจะยัง ให้สิ่งต่างๆบางครั้งการให้ของอัลลอฮฺเนี่ย มันไม่ได้เป็นการดีเพราะว่ายิ่งให้ยิ่งหลงยิ่งให้ยิ่งตะกับบรตัวเองว่าเออ ฉันทำความผิดอยู่อัลลอฮฺตะอาลาก็ยังรักฉัน คิดว่าคนที่อัลลอฮฺตะอาลารัก คิดว่าคนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มีริสกีให้รวย เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลารักไม่ใช่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน คนที่มีเกียรติในสังคมคนที่ไม่มีหน้าตาในสังคมไม่ได้การันตีเลยว่าคนเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงรัก ต้องดูที่อะไรต้องดูที่การกระทำต้องดูที่พฤติกรรมต้องดูที่ความดีที่เขากระทำ ดูที่หัวใจของพวกเขา การที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ รวย รวยแล้วหลงลืมรวยแล้วปฏิเสธนั่นคือผู้ที่ขาดทุน นั่นคือผู้ที่ ประสบความล้มเหลวทั้งในโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์ อย่าเข้าใจ อย่าเข้าใจอะไรผิดๆนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาไม่เป็นไรในโลกดุนยาพวกเขาหัวเราะเยาะพวกเขาถากถางแต่ในโลกอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์เนี่ย บรรดาผู้ศรัทธาก็จะหัวเราะเยาะต่อบรรดาพวกผู้ปฏิเสธศรัทธาบ้างนั่นเอง หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ทรงกล่าวว่าอาลัลอารออิกิยันซุรูน พวกเขาหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะมองดูอยู่บนเตียง มองดูอยู่บนเตียง หมายถึงอะไร หมายถึงมองดูผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยอยู่บนเตียง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตระเตรียมไว้เนี่ยกับหมู่บรรดามุมินผู้ศรัทธานั่นเองดูเนี่ยดูในสวงสวรรค์นั่นเอง แล้วก็การดูนั้นน่ะ ดูเป็นการ ดูผู้ปฏิเสธเนี่ย ในการที่พวกเขานั้นเคยหัวเราะเยาะในการที่พวกเขานั้นเคยถากถาง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตอบแทนแก่บรรดาผู้ปฏิเสธตอบแทนแก่บรรดาผู้ที่ประพฤติชั่วไม่อีหม่านไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นการสะสมแล้ว ที่พวกเขานั้นถูกลงโทษที่พวกเขานั้นอยู่ในไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอียาซุบิลละห์ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ศรัทธาเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาเปิดหัวใจให้พวกเราเวลามีใครมาเตือนเวลามีใครมาบอกเราเนี่ยขอให้เรานั้นรับฟังด้วยกับดีด้วยเถิดถ้าสมมุติอะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย อะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้เราเนี่ย รับฟังคำเตือนรับฟังคำสอนต่างๆเหล่านั้นด้วยเถิด อย่าได้เป็นเหมือนบรรดาพวกผู้ปฏิเสธที่ เวลาผู้ศรัทธาเตือนเวลาผู้ศรัทธานั้นบอกอะไร ไม่ฟัง ไม่ยอมเชื่อในสิ่งต่างๆที่เหล่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นเตือนหรือว่าบอกนั่นเอง อายะห์สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า ฮัลซูวิบัลกุฟฟารุมากานูยัฟอารูน บรรดาผู้ปฏิเสธจะได้รับการตอบแทนตามที่เขาได้ปฏิบัติมามิใช่หรือ มันเป็นการตั้งคำถามที่ ใช่แล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขานั้น จะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺตะอาลา ใครก็ตามทำความดีใครก็ตามทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามอัลลอฮฺตะอาลาก็จะตอบแทนในโลกหน้าอย่างสาอย่างสมกับที่เขาเนี่ย ได้ทำความดีไว้ในขณะที่อยู่บนโลกดุนยาสมกับที่เขานั้นได้เชื่อฟังได้ตออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูลในขณะที่เขาอยู่บนโลกดุนยา เชกเช่นเดียวกันกับบรรดาผู้ปฏิเสธที่เขาปฏิเสธศรัทธาที่เขาใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายที่เขาใช้ชีวิตอย่าง สุขสบายในโลกดุนยา ในวันอาคิเราะห์เขาก็จะถูกสอบสวนเขาก็จะถูกตอบแทน สมกับที่เขาเนี่ยได้ฝ่าฝืนได้ปฏิเสธศรัทธา นั่นก็คือได้รับการลงโทษอย่างสาสมนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ เราทุกคนสามารถที่จะเลือกได้ เราเลือกได้ในขณะที่เราอยู่บนโลกดุนยาเราอยากที่จะเป็นชาวขวาอยากที่เป็นชาวสวรรค์หรืออยากเป็นชาวนรก เราเลือกได้ด้วยกับการกระทำของเราการกระทำของเรามันจะบ่งบอกที่พำนักของเรา ในบั้นปลายในท้ายที่สุดว่าเราจะอยู่ในนรกหรืออยู่ในสวรรค์มันเห็นเห็นแล้ว ในขณะที่อยู่บนโลกดุนยาใครที่กินเหล้าเมาไม้ใครที่ปฏิเสธศรัทธาเป็นกาเฟรเนี่ย แน่นอน นั่นแหละคือ เห็นเห็นแล้วว่าสถานที่พำนักของเขาเนี่ยคือสถานที่ไหน แต่ บรรดามุสลิมบรรดามุมิน เราเองก็อย่าทำเกินหน้าที่ของเราไปเที่ยวว่าคนนั้นทีเที่ยวฮุกกลมตัดสินคนนี้ทีเนี่ยว่าคนนี้เป็นชาวนรกคนนี้เนี่ย เป็นกาเฟรตกนรกหมกไหมเนี่ย เราอย่าได้ไปทำอย่างนั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม เพราะว่าตราบใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลายังให้โอกาสเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกาเฟรเราก็ไม่สมควรไปฮุกกลมเขาว่าเขาเป็นชาวนรก เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเขากลับตัวถ้าเขาเข้ารับอิสลามล่ะ อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยโทษบาปต่างๆให้กับเขาเลย จริงอยู่เราเห็นเขาทำความผิดเราเห็นเขาทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แต่เราก็ไม่สมควรที่จะไปฮุกกลมตัวของเขาว่าเป็นชาวนรกเพราะว่าตราบใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลายังไม่เอาชีวิตเขากลับไป เขายังมีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวเขายังมีโอกาสที่จะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม ฉะนั้น เรา ก็สมควรทำในหน้าที่ของเรานั่นก็คือหน้าที่ของบ่าว ทำความดีไปสะสมความดีไปอย่าทำตัวเป็นผู้ตัดสินว่าคนนี้เข้าสวรรค์คนนี้ลงนรกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา เราไม่ใช่เป็นเจ้าของนรกไม่ใช่เจ้าของสวรรค์ฉะนั้น เราปล่อย ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงจัดการกับคนเหล่านั้น เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นผู้ที่ยุติธรรม และทรงเป็นผู้ที่ จะ ตอบแทนกับบรรดาผู้ปฏิบัติดีด้วยกับสวงสวรรค์และผู้ที่ประพฤติชั่วด้วยกับนรก ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกและทรงสัญญาเอาไว้นั่นเองฉะนั้น เราในขณะที่อยู่บนโลกดุนยาเราก็อย่าลืมว่าชีวิตของเราในโลกดุนยานั้นมันเป็นชีวิตที่ไม่จีรังยั่งยืนการใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยาก็อย่าลืมว่า เราจะต้องสะสมเสบียงให้มากที่สุดเพื่อนำไปใช้ในโลกหน้าอาคิเราะห์เพื่อนำไปใช้ เป็นเสบียงไปสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น อย่าได้หลงประเด็นอย่าได้หลง รุ่มหลงกับโลกดุนยาจนลืมไปว่า ชีวิตในโลกดุนยานั้นมันเป็นชีวิตที่ไม่จีรังอะไรสุดท้ายทุกคนก็จะต้องจากโลกดุนยาใบนี้ไปสุดท้ายทุกคนก็จะต้องกลับคืนไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ เราเอง พร้อมหรือยัง ที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมหรือยังที่เรานั้น จะตาย เราคิดดูว่าความดีและความชั่วของเราเนี่ย ความดีมันมากกว่าความชั่วหรือยัง ถ้าสมมุติว่ายังเรามั่นใจรู้อยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องไปเสี่ยง สะสมความดีทำความดีให้เยอะๆใครก็ตามที่ทำความผิดเคยทำความผิดมามากมายเนี่ย เตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไม่สาย ทำความผิดรีบทำความดีเพื่อลบล้างอินนัลฮัสนาต ยุซฮิบนัสซัยยิอาตแท้จริงบรรดาความผิดความดีนั้นมันจะไปลบล้างความผิด อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลายังให้โอกาสเราอัลลอฮฺตะอาลายังเปิดประตูเตาบัต ของอัลลอฮฺตะอาลาไว้รอเราอยู่ตลอดเวลาอย่าได้เป็นหนึ่งจากบุคคลที่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวไว้เดือนหน้าเดี๋ยวไว้ปีหน้า เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า เราออกมาข้างนอกเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีโอกาสกลับเข้าไปที่บ้านของเราหรือเปล่าฉะนั้น โลกดุนยามันเป็นโลกที่แสนสั้นนัก พยายามทำทุกวินาที ทุกเวลาในโลกดุนยาให้มันมีค่าที่สุด สมกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสเราสมกับที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ศรัทธาเป็นหนึ่งจากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิม เพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อฟังคำสั่งอัลลอฮฺตะอาลาออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามทำตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละ เป็นสิ่งที่มันมีค่าที่สุดแล้ว ในการที่เราจะทำใช้ชีวิตของเราเพื่อโลกหน้า ใช้ชีวิตของเราเพื่อสะสมเสบียงไปใช้ในโลกหน้า แต่มันไม่ได้หมายความว่าอิสลามเนี่ยส่งเสริมให้ อยู่แต่ในมัสยิดโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่ เราทำในเรื่องของโลกดุนยาไม่เป็นไรมันไม่ผิดแต่อย่าลืมแบ่งเวลาอย่าลืมสะสมเสบียงเพื่อโลกหน้าบ้าง ให้มันพอดีกันหรือว่าให้โลกหน้าเนี่ยมันมากกว่าโลกดุนยาไม่เป็นไร แต่เมื่อใดก็ตามที่โลกดุนยามันมากกว่าโลกหน้าแล้วเนี่ยเราบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะ แบ่งเลย วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะแบ่งครึ่งเลยเป็นสิบสองชั่วโมง ใครก็ตามที่ทำแบบเนี้ยเราลองไปสังเกตดูว่า เราสามารถที่จะทำได้ป่ะโอ้โห ทุ่มเลย ทำทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยไปทำงานออกไปหาเงิน แปดชั่วโมง กลับมาเป็นไงครับโอ้โหล้าไปหมดแล้วอยากที่จะนอนพักอยากที่จะนั่นอยากที่จะดูนี่พักผ่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยได้เฉพาะโลกอาคิเราะห์ ได้เฉพาะเรื่องของโลกดุนยาส่วนอาคิเราะห์ล่ะ หลับ ไม่ได้ทำหรอกไอ้ที่แบ่งไว้เนี่ยแบ่งไว้จริงแต่เวลาเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ได้ทำฉะนั้น อย่าได้ให้เรานั้นเป็นหนึ่งจากบรรดาบุคคลที่หลงลืมอัลลอฮฺตาลาหลงลืมเป้าหมายของเราว่าการใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเพื่อเป็นเสบียงในการนำไปสู่การเดินทางไปสู่โลกอาคิเราะห์ขอให้เราทุกคนนั้นเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยท่านนบีทรงพอพระทัยในตัวเราด้วยเถิดวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
محمد صادق الأفعال والكلم.